โค้ชคะไหนๆแพ้ก็มาแล้ว
ครับ
อยากลอง อยากลองบ้างว่ามันเป็นยังไง ถ้าเกิดพี่แพ้วันนี้ เดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวพี่จะเลี้ยงน้ำน้องๆนะคะ วันนี้พี่ซื้อน้ำมาให้น้องๆดื่มด้วย ร้อนมาก ศูนย์กีฬาบางกอกอารีนามีชื่อเดิมว่าบางกอกฟุตซอลอารีนาซึ่งตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า ห้าสิบ ไร่ มีจุดเด่นคือสนามกีฬาในร่มขนาดใหญ่ค่ะ ที่นี่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกครั้งที่ เจ็ด ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ จึงทำให้ที่นี่เป็นศูนย์กีฬาที่มีชื่อเสียงและมีมาตรฐานเป็นอย่างมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาพาทุกคนมาที่ศูนย์กีฬาอีกหนึ่งแห่งที่มีขนาดใหญ่ ใหญ่มากๆเลย ใหญ่สุดๆ นั่นก็คือศูนย์กีฬาบางกอกอารีนาค่ะ ที่เลือกพามาที่นี่นะคะ เพราะว่า หนึ่ง ทีมงานพามาค่ะ และอย่างที่สองนะคะ ก็คือเพราะว่าเมื่อช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการจัดการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Futsal Asian Cup สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศนะคะ ระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติอิหร่านค่ะเสียดายนะคะที่ทีมชาติไทยของเราแพ้ แต่ว่าก็ยังได้เป็นรองแชมป์เอเชียสมัยที่ สาม แล้วก็ยังได้โควต้าไปแข่งฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ ต่อที่อุซเบกิสถานด้วย วันนี้นะคะ แพรก็เลยพาทุกคนมาดูว่าน้องๆเยาวชนเนี่ยเขาฝึกซ้อมฟุตซอลกันยังไง แล้วก็ไปดูบรรยากาศด้วยเพราะว่าเอาจริงๆก็ไม่เคยมาเหมือนกันค่ะ ไป สนามฟุตซอลภายในศูนย์กีฬาบางกอกอารีนาไม่ได้เป็นเพียงแค่สนามแข่งขันเท่านั้นนะคะ แต่ยังเปิดโอกาสให้กับเด็กๆและเยาวชนเข้ามาฝึกทักษะพื้นฐานของกีฬาฟุตซอลอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะโค้ช
สวัสดีครับ
เข้ามาได้อยากจะบอกว่า มันใหญ่มาก มันเป็นสนามซ้อมที่ใหญ่มากๆ แล้วก็มีเด็กเล่นเยอะมากๆเลยอะค่ะ
ครับผม
ถ้าอยากจะรู้ว่าแบบจุดเด่นของที่เนี่ยเขาคืออะไรเหรอคะ
ก่อนอื่นเลยนึกถึงภาพบางกอกอารีนาก็ส่วนใหญ่คนก็บอกว่าเป็นสถานที่แข่ง ฟุตซอลครับก็สร้างมาเพื่อที่แข่งฟุตซอลโลกอ่าสองพัน ยี่สิบครับผม
แล้วก็อยากจะรู้ว่ารูปแบบการฝึกซ้อมเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะคะ
อ๋อรูปแบบครับคือหนึ่งที่นี่คือสอนทักษะเบื้องต้นเลยครับ ให้กับเยาวชนที่สนใจเข้ามาตั้งแต่อายุ ห้าปีขึ้นไปจนถึงสิบสี่ปีครับก็จะมีอาจารย์ผู้สอนแต่ละรุ่นนะครับของผมก็จะเป็น รุ่นน้องน้องสุดก็คือห้าปีขึ้นไปส่วนเด็กโตก็จะเป็นมีโค้ชสองท่านคือตั้งแต่สิบสองถึงสิบห้าปีขึ้นไปครับผม
แล้วสอนทักษะอะไรบ้างอะคะ
ก็เริ่มเลยคือหนึ่งการแปบอลการพาสบอลการจับบอลนะครับการเคลื่อนที่ไปกับลูกฟุตฟุตฟุตซอลครับแล้วก็การยิงประตูแค่นั้นครับ
ค่ะอยากจะฝากโค้ชชวนคนที่ดูคลิปนี้อยู่อะค่ะให้ มาที่นี่ <laughs> ถ้าเขาอยากจะมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ผมก็อยากฝากครับหนึ่งในตัวแทนของผมก็คือหนึ่งอยากให้ ผู้ที่สนใจนะครับว่าใครก็ได้ครับไม่ได้ไม่ได้เฉพาะโซนนี้
อืม
โซนอื่นก็ได้ครับข้างนอกไม่ใช่ว่าโซนหนองจอกก็จะเอาแค่โซนหนองจอกไม่ใช่ครับคืออยากให้มาแบบหลายๆที่ครับก็ด้วยกับการเดินทางด้วยบางทีพ่อแม่ก็อยากจะเอาบุตรหลานของท่านมามามาเรียนมามา
อ่า เล่นกีฬาอย่างเงี้ยนะคะไหมอยากให้มาออกกำลังกายเล่นกีฬา
เล่นกีฬาใช่ครับ ใช่ครับด้วยกับการเดินทางบางคนสนใจแต่ว่าเวลาไม่ได้กันก็ก็ไม่เป็นไรก็หาหาเวลาที่ว่างจริงๆแบบมาได้ครับ
ค่ะ ค่ะ เปิดทุกวันอยู่แล้วเนาะเมื่อกี้ที่บอก
ใช่ครับมามาเจอมาเจอผมมาทุกคนที่นี่อาจารย์ทุกคนที่นี่พร้อมเปิดเปิดสอนน้องอยู่แล้วครับ
โค้ชคะไหนๆแพรก็มาแล้ว
ครับ
อยากลอง <laughs> อยากลองบ้างว่ามันเป็นยังไงเห็นเขาเล่นแล้วแบบ ดูน่าสนุกอะแล้วก็เป็นคนแบบอยากลองนู่นลองนี่
ได้ครับ อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ
โค้ชสอนได้ไหมคะ
ได้ครับขั้นพื้นฐานคือเงาง่ายๆก่อนเอาใช่ครับเอาง่ายๆก่อน
ง่ายๆค่ะเริ่มจากศูนย์ zero ไม่มีพื้นฐานเลยเลย
ใช่ครับได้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 ครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวมีน้องสาธิตให้ให้ให้พิธีกรพี่แพรให้ดูครับ
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ครับ ครับอันนี้น้องก็เป็น academy เหมือนกันใช่ไหม นี่ครับ หรือขั้นพื้นฐานเลยครับคือการ
อ่า
พาสบอลการจับบอลโอเคจับครับโอเคถูกต้องครับโอเคครับเยี่ยมครับโอเคถูกต้องแล้วครับแบบนี้เลยครับ
โอเค
โอเคครับ คือการพาสบอล พาสบอลแล้วถอยหลัง โอเคพาส
โอเค
โอเคครับพาสโอเคไปต่อครับพี่แพรเลี้ยงมาครับเลี้ยงมาครับโอเคถูกต้องครับถูกต้องครับพาสบอลครับ โอเคมาครับต่อครับมาเร็วต่อเร็วไปเร็ว โอเคครับต่อครับ
โอเคเมื่อกี้เราได้เรียนทักษะไปนิดนึงแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาเล่นเกมกันก็คือเกมแรกลิงชิงบอล มาเริ่มเลย มา
โอเคพร้อมไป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 จังหวะเดียวจังหวะเดียวไปเร็ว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 อัสมันไล่หน่อยอัสมันไล่หน่อยเร็วอัสมันไล่หน่อยเร็วเยี่ยมนะครับเอามาไล่หน่อยเร็ว
เราก็จะยืน เอาไปไป
อ่ามาเรามาเป็นเร็วเรามาเป็นเร็ว
เอ อเออ
อ่าพิธีกรเป็นแล้วเร็ว
เอาไป อะไรวะ
เอ๊ ว้าว
ไป
ต่อเร็วอ้าว มาส่งให้พี่เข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 า
ให้เราเตะเหรอ
<laughs> อ่าเป็นแล้ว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 เร็ว โอ้ท้ายโอ้โห
เออ โอ้โหเมื่อกี้น้องๆแต่ละคนคือแบบ เร็วกันมากคือทักษะดีสุดๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเล่นกันอีกเกมนั่นก็คือเกมยิงจุดโทษเล่นกับน้องเฟรมค่ะน้องเฟรม
ยังไงเฟรมก็ชนะ
เล่นแข่งกับพี่
เฟรมต่อให้พี่ดีกว่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอาตอนนี้ไหมคะ
เฟรม
ไกลไปเนาะ
ถึงพี่จะเล่นไม่เป็นน่ะแต่ว่าพี่ก็เป็นคนมีความพยายามสูงมาก โอเค เราจะมาเล่นกัน ถ้าเกิดพี่แพ้วันนี้เดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวพี่ จะเลี้ยงน้ำน้องๆนะคะวันนี้พี่ซื้อน้ำมาให้น้องๆดื่มด้วย ร้อนมาก โอ๊ย โอ๊ย ว้าวว้าวว้าว ก่อนอื่นนะคะ วันแรก ฝึกแค่ห้านาทีเท่านั้นแหละ
วันนี้หนูแค่อ่อนให้เฉยๆค่ะ
ใช่เหรอ
วันหน้าไม่พลาดแน่นอนใช่ค่ะ
ใช่เหรอ ใช่ก็ใช่สงสัยว่าทำไมอะทำไมถึงชอบเล่นกีฬานี้
ก็เพราะว่ากีฬานี้มันมีแต่ผู้ชายค่ะก็คือแบบ
ฮะ เราอยากเป็นผู้หญิง
ใช่ อยาก อยากเป็นผู้หญิงที่ทำเหมือนผู้ชายได้เหมือนกัน
คนเดียว อืมแล้วสนุกป่ะเอาจริง
สนุกค่ะมีความสุข
สนุกด้วยมีความสุขด้วย
ใช่
คิดว่าเสน่ห์ของแบบการเล่นฟุตซอลเนี่ยมันมีมันต่างจากกีฬาอื่นยังไงอะ
อ่าฟุตซอลจะเป็นความไวค่ะ
อืม
ไวแล้วก็การคล่องตัวมากกว่ากีฬาอื่นค่ะเพราะว่าต้องวิ่งตลอด
ต้องวิ่งตลอด
ใช่ค่ะ
ความประทับใจที่กรุงเทพมหานครมีสถานที่ดีๆแบบนี้ให้ฝึกฟุตซอล
เฟรมคิดว่าที่เนี่ยคือสิ่งหนึ่งเลยค่ะที่ดึงดูดเยาวชนเพราะว่าให้ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือว่าสิ่งอื่นถ้ามาเล่นกีฬาหรือว่าฝึกกีฬาเนี่ยมันจะดีกว่าทั้งสุขภาพดีแล้วก็มีทักษะความคล่องตัวด้วยค่ะ
อืม อ่า อืม และอย่างสุดท้ายก็คืออยากให้ชวนคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะมาเล่นกันใครที่แบบว่าชอบกีฬาฟุตซอลแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมาเล่นที่นี่หรือจะเป็นที่อื่น
ใครนะคะที่สนใจเล่นฟุตซอลที่นี่พร้อมต้อนรับเสมอนะคะไม่เสียเงินค่ะแล้วก็โค้ชที่นี่น่ารักทุกคนรวมถึงเฟรมด้วยค่ะ
นะ จริงอันนี้จริงจริงวันนี้แพรและทางรายการกีฬากรุงเทพเอาน้ำมาแจกน้องๆกันเพราะแบบฝึกซ้อมกันร้อนเหลือเกินแล้วก็อากาศตอนนี้แบบสุดยอดไปเลยค่ะก็นี่แหละก่อนที่จะไปแจกน้ำก็ขอลาก่อนละกัน ไปก่อนนะคะเราเจอกัน episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานคร